สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบห้า นะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครูเต่าก็มีหนึ่งคีย์แห่งความมั่งคั่งนะคะมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันอีกหนึ่งแง่มุมให้ทุกคนใช้คำว่า คิดแล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกันเนื่องจากวันนี้ที่มาแชร์หัวข้อนี้เพราะพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ เป็นวันที่หลายคนใช้คำว่าเสี่ยงโชคหรือว่า มีดวงเกี่ยวกับตัวเลขนะคะเอาไว้อันนี้เอาไว้เสริมเสริมสำหรับดวงสำหรับใครบางคนนะคะที่มีความคาดหวังนะคะหรือความโชคดีในวันพรุ่งนี้เนาะ คีย์ในที่นี้หมายถึงว่ากุญแจที่จะให้เราเข้าสู่ความมั่งคั่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะคีย์ตัวเนี้ย ทุกคนอ่ะรู้สึกได้นะคะมันเป็นความรู้สึกคีย์นั้นก็คือความรู้สึกแต่ที่มันพิเศษก็คือความรู้สึกเนี้ย มันเกิดจากภายในแล้วก็ครูอยากให้ทุกคนจินตนาการตามนะคะเรามักจะได้ยินเรื่องของเวลาโค้ชครูใช้ว่าไลฟ์โค้ชเนาะหรือคนที่เขาแชร์เรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วข้อที่เขามาพูดเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของจิตภายในเรื่องของพลังงานภายในหรือว่าพลังจักรวาลพลังของเทพเจ้าจริงๆอ่ะมันเกี่ยวเนื่องกันแต่ แต่ที่ครูจะขยายความให้เราเห็นเป็นรูปธรรมหรือความชัดเจนหน่อยก็คือ ให้เรานึกถึงทางพุทธเรานะคะเวลาเราพูดถึงว่า ถ้าเกิดเวลาเราทำบุญเราตายไปเราอยากไปเกิดเป็นเทวดาใช่ไหมคะเกิดเป็นเทวดาอันเนี้ยในแง่มุมเวลาคนคิดถึงเวลาเรื่องของการทำบุญ พอเราตายไปแล้วอาจจะได้ขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทวดาไปเป็นเทพธิดาไปเป็นนางฟ้า แต่ถ้าเรามองย้อน อันนี้มองย้อนนะคะเขาให้คิดย้อนก็คือ จริงๆก่อนที่เราจะมาเป็นเราอะ เราอาจจะเคยเป็นเทวดาเป็นเทพธิดาเป็นเทพบุตรนะคะอยู่บนสวงสวรรค์นะคะจิตวิญญาณเราอ่ะอาจจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าอยู่แล้วแต่พอเราได้มาเกิดใหม่ในร่างของมนุษย์นะคะจิตนั้นก็คือจิตที่เป็นเทวดานะคะแล้วมามีร่างกายมามีร่างกายเพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงชอบพูดว่าจิตภายในของเราเป็นดั่งพลังเทพเจ้า จิตภายในของเรามีพลังอำนาจความหมายเขาเป็นแบบนี้ว่า ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาเกิดจริงๆอ่ะเราเป็นวิญญาณมาก่อนนะคะเราเป็นวิญญาณมาก่อนแต่วิญญาณนั้น หลายคนไม่เคยโฟกัสเลยว่าตอนเราเป็นวิญญาณอ่ะเราอาจจะเป็นวิญญาณเทวดาเราอาจจะเป็นวิญญาณของนางฟ้าไม่ใช่วิญญาณที่อยู่ในสัมภเวสีทั่วๆไปนะคะอันนี้เราไม่ค่อยนึกถึงแล้วเวลาเขาพูดเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาให้ดึงให้เราอ่ะนึกถึงโมเมนต์นั่นแหละค่ะว่า เวลาเราศาสนาพุทธเราพูดถึงเทวดานางฟ้าสิ่งที่เราคิดได้ก็คือ อยากกินอะไรก็แค่นึกสิ่งนั้นก็จะมาใช่ไหมคะ วิมานที่เป็นวิมานแก้ววิมานทองคำหรือว่าความมั่งคั่งร่ำรวยในเรื่องของภพภูมิเทวดาก็คือใช้คำว่าบริบูรณ์มั่งคั่งด้วยพลังบุญนะคะ สวัสดีค่ะคุณนุดียินดีต้อนรับค่ะ ถ้าเราเอาตรงเนี้ยมาประยุกต์ว่า ทำไมเขาถึงชอบพูดว่าจริงๆอ่ะจิตเราอ่ะเป็นจิต เทพเจ้า ความหมายอันเดียวกันกับตรงที่ครูพูดนะคะเพียงแต่ว่า เราไม่ได้นับถือพระเจ้าเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องจิตเทพเจ้าหรือเสกดั่งมีพลังเทพเจ้าทีนี้ถ้าเราเอากลับมาเป็นลักษณะของพุทธตามความเชื่อใกล้เรา ถ้าเราคิดถึงว่าจิตของเราจริงๆเป็นเทพเป็นเทวดามาเกิดใช่ไหมคะเป็นเทพหรือเป็นเทวดามาเกิดหลายคนสังเกตได้ อันนี้ใน ใช้คำว่าในเว็บที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะหรือคนที่เขามาแชร์แบ่งปันว่าลักษณะยังไงเป็นคนที่เหมือนเป็นเทพเออเป็นเทวดามาเกิดในร่างมนุษย์คำนี้ทุกคนจะได้ยินแต่ไม่เคยทำความเข้าใจเราไม่เคยโฟกัสว่า สิ่งที่เราฟังอ่ะจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเรื่องธรรมชาติเพียงแต่เราอ่ะสับสนเองแล้วเรามักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับมันเป็นเรื่องพิเศษแต่ถ้าเรามองจริงๆอ่ะ ก่อนก็คือคนเกิดกับคนตายนะคะอันเนี้ย ครูต้องบอกก่อนเนาะบอกก่อนนะว่าถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราพิจารณาลึกซึ้งอ่ะเราจะเห็นว่าระหว่างคนเกิดกับคนตายอ่ะมีเส้นบางๆกั้นแค่นิดเดียว ทำไมถึงบอกว่าคนมีชีวิตกับคนไม่มีชีวิต เราบอกได้อย่างไรนะคะโอ้ยไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะ <laughs> ตอนเรามีชีวิตอยู่สิ่งที่บอกได้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ก็คือลมหายใจถูกไหมคะลมหายใจ แต่เมื่อหมดลมหายใจหมดลมหายใจแล้ว คนก็ตัดสินว่าคนนั้นคือตายแล้วไม่มีชีวิตแล้วใช่ไหมคะเราจะเห็นในหนังในละครหรือว่า ใน ซีรีส์ นะคะที่ เวลาเขา อังจมูกเนาะว่าตายไม่ตายให้อังจมูกว่ายังมีลมหายใจอยู่ไหมถ้ามีลมหายใจอยู่ก็แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าอังจมูกแล้วไม่หายใจแล้วแสดงว่า คนนั้นคือไม่มีชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแบบคิดแบบง่ายๆก็คือคนมีชีวิตกับคนไม่มีชีวิตต่างกันเพียงแค่ลมหายใจเพราะฉะนั้นเราก็คิดง่ายๆว่า ชีวิตของเรานะคะ ลมกับไม่มีลมนะคะแล้วก็พอคนตายแล้วเราจะนึกถึงเรื่องของการกลับชาติมาเกิดอันเนี้ย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่สำหรับครูครูเชื่อนะคะบอกเลยเชื่อเต็มร้อยเรื่องการกลับชาติมาเกิดทำไมถึงจะไม่เชื่อเนอะคะ เพราะว่าถ้าเราศึกษาศาสนาพุทธแล้วก็ทำความเข้าใจจริงๆเราจะรู้ว่าสิ่งที่ตายจากโลกนี้ไปจริงๆอ่ะเป็นเพียงแค่ร่างกายแต่จิตวิญญาณของเราอ่ะมันยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะคะยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่สิ่งที่การันตีได้ก็คือคนที่เขากลับชาติมาเกิดแล้วสามารถจำอดีตชาติได้เนาะจำอดีตชาตินั่นนั่นคือใช้คำว่า วัตถุพยานเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนแต่อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ถามครูครูเชื่อเรื่องนี้เพราะถือว่าครูก็ ศึกษาศาสนาพุทธเนาะแล้วก็พยายาม เป็นชาวพุทธ <laughs> เป็นชาวพุทธนะคะ ศึกษาพระธรรม แล้วก็ดูเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายที่พระพุทธองค์บอกว่าความจริงสี่ประการก็คือเกิดแก่เจ็บตาย นี่มีอยู่กับเราแน่นอน แล้วที่เราจะเห็นที่เขาแชร์ในเว็บไซต์ก็คือ คนเราพอเกิด แก่เจ็บแล้วก็ตาย แล้วก็มาวนเกิดแก่เจ็บตาย อันเนี้ยทุกคนเหมือนดูผ่านๆ แต่ถ้าเราดูอย่าง ใช้ว่าอย่างใช้สติแล้วก็พิจารณาตามสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่า ถ้าเกิด เราเป็นคนที่ตอนเป็นมนุษย์นะคะ ตอนเป็นมนุษย์เราทำบุญสร้างกุศล ตอนตายไปเราเกิดไปเป็นเทวดานะคะ อันเนี้ยนึกตามครูเนาะ พอเราตายไปเราไปเกิดเป็นเทวดา แต่ตอนที่เป็นเทวดาเราจำตัวเองไม่ได้หรอกว่าเราเป็นเทวดาเนาะ แต่ในศาสนาพุทธบอกว่าเทวดาแม้จะเป็นเทพเป็นเทวดานะคะ เป็นนางฟ้าก็ตามแต่เมื่อ พลังบุญเราหมดนะคะ พลังบุญหมด เราก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสะสมบุญเนาะ เพื่อสะสมบุญ ให้มีพลังงานที่ดีต่อไปอีก อันนี้แหละค่ะ ถ้าเราเอาคำสอนในศาสนาพุทธตัวเนี้ยเนาะ มาพิจารณากับความเป็นจริงว่า เอ้ย ถ้าเป็นเราล่ะ เราถ้าเราเคยเป็นเทวดา เป็นเทพมาก่อนเนาะ วิญญาณเรา ตอนเรามาเกิดใช่ไหมคะ ตอนเรามาเกิดเนี่ย อ่ะ อันนี้ พระอาจารย์ท่านบอกว่า ธาตุสี่ เนาะร่างกายของเรานะคะเกิดจากเกิดจากพ่อนะคะยี่สิบส่วนเกิดจากแม่สิบสองส่วนแม่ก็คือธาตุน้ำพ่อก็คือธาตุดินนะคะแม่สิบสองส่วนพ่อยี่สิบส่วนกลายเป็นสามสิบสองส่วนหรือเวลาเราบอกว่าเด็กคลอดออกมาคือครบสามสิบสองประการก็คือเกิดมาจากพ่อกับแม่เนาะธาตุของพ่อกับแม่ ร่างกายพอร่างกายมาเกิดสิ่งที่ตามมานะคะวิญญาณเนาะดวงจิตของเราอะมาอาศัยร่างนี้อยู่ เด็กคนนั้นถึงเป็นเด็กที่ใช้คำว่ามีชีพนะทางโรงพยาบาลเขาเรียกว่าเด็กมีชีพแต่ถ้าเกิดมาแล้วไม่มีชีพจรชีพจรไม่เต้นก็คือใช้คำว่าเด็กไม่มีชีพนะคะก็คือเกิดมาแล้วเสียชีวิตเลยเนาะแต่ถ้าเด็กยังนี่อยู่ก็คือเด็กมีชีพถ้าในทางพุทธก็คือวิญญาณเราเข้ามาอยู่ในร่างกายนี้แล้วนะคะวิญญาณเราเข้ามาอยู่ในร่างกายนี้แล้วทีนี้มันไปสัมพันธ์กับเรื่องของกฎแรงดึงดูดตรงที่ว่าถ้าเรา ถ้าเราบอกตัวเองว่า วิญญาณข้างในหรือจิตข้างในของเราอ่ะเป็นเทพเป็นเทวดาเพราะฉะนั้น เวลาเราฟังพระท่านสอนเนาะเวลาเทพหรือเทวดาท่านอยู่บนสวงสวรรค์ ท่านไม่ต้องกินอาหารเหมือนมนุษย์ไม่ต้องใช้เงินใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าอยากกินเนาะ ถ้าอยากกินก็เนรมิตขึ้นมาได้หรือถ้าเทพขั้นสูงหน่อยก็จะใช้คำว่าอิ่มทิพย์ไม่ต้องกินไม่ต้องอะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่อยากได้ก็คือแค่คิดมันก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดเขาถึงบอกว่าถ้าเราสามารถดึง ดึงจินตนาการของเราตัวนี้ออกมาได้ว่าถ้าจิตภายในของเราก็เป็นเทพเหมือนกันเนาะแล้วเรามีร่างกายมีร่างกายนะคะให้ความคิดของเรานำไปก่อนหรือจิตโลกจินตนาการของเรานำไปก่อนว่าอะไรที่เราอยากได้ให้เรานึกเหมือนเราเป็นเทวดาเหมือนเราเป็นเทพนะคะให้ในหัวเรานึกว่า ใน โมเมนต์ของเราอ่ะมันมีสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยเรื่องของกิจการงานต่างๆให้เรานึกเหมือนเราเป็นเทพเจ้าเหมือนเป็นเทวดาก็คือเทวดาชีวิตของเทวดาไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก ถ้าได้ถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนเทพเจ้านะคะถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์พลังเทพเจ้าคือเสกทุกอย่างความลำบากอย่าได้มีในชีวิตความยุ่งยากอย่าได้มีในชีวิตความไม่มีอย่าได้ไม่อย่าได้มีในชีวิตนี้เห็นไหมคะถ้าเราสามารถบอกตัวเองได้ว่าพลังภายในของเราเหมือนเทวดาเหมือนเทพเจ้าเราสามารถใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงความคิดหรือโฟกัสโลกภายในของเราใหม่แบบนี้พอบอกอย่างนี้ร่างกายภายนอกก็คือ จริงๆอ่ะร่างกายเป็นเหมือน ใช้คำว่าเหมือนเครื่องจักรเนาะเหมือนเครื่องจักรเลยนะเหมือนเครื่องจักรถ้าเราป้อนโปรแกรมเข้าไปยังไงเครื่องจักรมันจะทำตามโปรแกรมที่เราป้อนนะคะอันเนี้ยมันอยู่ในกฎแรงดึงดูดหมดเลยนะ แต่ครูว่ามันง่ายถ้าเราเอามาเกี่ยวในเรื่องของความมั่งคั่งถ้าเราอยากได้นะคะเราต้องโปรแกรมสมองของเราความคิดภาพในหัวของเราก่อนหลังจากนั้นร่างกายซึ่งมันเป็นเหมือนเครื่องจักรนะคะเครื่องจักรที่มันจะทำตามโปรแกรมที่เราสั่งเข้าไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็ตามแต่เรื่องกฎความมั่งคั่งก็ตามแต่เรื่องกฎการคู่ควรก็ตามแต่นะคะ ทุกอย่างมันจะต้องมาจากซอฟต์แวร์ก่อนซอฟต์แวร์ในที่นี้หมายถึงว่าความคิดของเรา เราต้องมองตัวเองให้เห็นภาพอย่างที่ครูบอกเราต้องเข้าใจตัวเองอย่างทะลุปุโป่งแบบนี้ถ้าเราเข้าใจทะลุปุโป่งการที่เราจะโปรแกรม โปรแกรมซอฟต์แวร์ในหัวของเรานะคะเพื่อที่จะป้อนให้ร่างกายเนาะเพื่อที่จะป้อนให้ร่างกายทำตามนะคะมันจะง่ายแล้วถ้าเกิด เราจะได้ยินบ่อยๆว่าความคิดเปลี่ยนชีวิต มันเปลี่ยนเพราะแบบนี้ล่ะค่ะเพราะเมื่อไหร่ที่ความคิดของเราเป็นความคิดที่ใช้คำว่า เป็นความคิดของคนที่มองไกลเป็นความคิดที่มองเห็นทุกอย่างเป็นโอกาสเป็นความคิดสำหรับคนที่ คำว่า ไม่มี ไม่มีคำว่าไม่มีจะไม่เกิดในชีวิตเพราะฉะนั้นคุณจะ ใช้ว่ามีความตั้งใจที่จะทำทุกอย่าง ให้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะคำว่ายากจนไม่มีในชีวิตคำว่าความลำบากไม่มีในชีวิตคำว่าความยุ่งยากไม่มีในชีวิตแม้มันจะมีเข้ามาแต่เราได้โปรแกรมตัวเองไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ ต้องไม่มีในชีวิตเพราะฉะนั้นถึงมันจะเข้ามามันก็จะเป็นอะไรที่ยิบย่อยหรือเบาๆเราสามารถแก้ไขได้เพราะฉะนั้นหลายๆคนใช้คำว่าโฟกัสผิดเนาะบางคนโฟกัสที่ร่างกายแต่ไม่โฟกัสจิตใจคือเปลี่ยนร่างกายรูปลักษณ์ภายนอกแต่ข้างใน ภายในเราไม่เปลี่ยนความคิดเราไม่เปลี่ยนความรู้สึกเราไม่เปลี่ยนจิตใจภายในเราไม่เปลี่ยนนะคะ ชีวิตก็ค่อนข้างจะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมทั้งๆที่ภายนอกเราเปลี่ยนแล้วเนาะแต่หลายๆทฤษฎีเขาบอกแล้วนะคะไม่ว่าไม่ว่าแค่ทฤษฎีเนาะการปฏิบัติด้วย หลายคนฟังทฤษฎีแล้วเอาไปปฏิบัติแล้วเขาก็มาเล่าต่อว่าปฏิบัติแล้วเห็นผลจริงๆหรือบางคนที่ปฏิบัติแล้วอาจจะเห็นผลที่แตกต่างนะคะ แตกต่างแต่ว่าที่ต่างกันที่สุดหรือเหมือนกันที่สุดก็คือ ทุกคนต้องเอาไปปฏิบัตินะคะเพราะถ้าเราฟังเฉยๆทำความเข้าใจเฉยๆมันก็เป็นแค่เพียงความรู้ แต่ถ้าเราปฏิบัติอันเนี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในใช่ว่าในความเคยชินเรามันจะเข้าไปอยู่ในใจเราได้ง่ายกว่านะคะแม้ตอนแรกเราอาจจะเข้าใจไม่ถ่องแท้แต่พอเราลองทำลองปฏิบัติเหล่านี้ดูนะคะคุณจะรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปถ้าทำบ่อยๆอันเนี้ยตรงเนี้ยครูการันตีเลยว่าถ้าทำบ่อยๆนะคะถ้าทำบ่อยๆคุณจะรู้สึกว่ามันง่าย มันง่ายขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญความรู้สึกคุณจะเปลี่ยนไปนะ สวัสดีค่ะพี่ป้อม ขอบคุณนะคะคุณนุดี หวังว่าทุกคนจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจอย่างที่ครูอธิบายเนาะไม่รู้ว่าจะเข้าใจชัดเจนหรือเปล่านะคะ ตอกย้ำทำซ้ำๆใช่ค่ะใช่ แต่ที่ง่ายสุดนะคะ ให้เราคิดเลยว่าเราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามาเกิดในร่างนี้นะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่เราใช้คำว่าบอกตัวเองแบบนี้แล้วก็ เห็นจิตภายในตัวเองเป็นแบบนี้โดยเฉพาะคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์เป็นคนชอบ ใช้คำว่าจิตอาสา เป็นคนที่ชอบแบ่งปันเป็นผู้ให้ในทุกรูปแบบนะคะเป็นผู้ให้ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจ คนที่เป็นผู้ให้คนที่ ชอบเสียสละคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่ชอบแบ่งปันอันเนี้ยค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าจริงๆอ่ะคุณก็คือเทวดามาเกิดนะคะเพราะคำนี้ อันนี้พระสังฆราชองค์ปัจจุบันเนาะ <laughs> พระสังฆราชองค์ปัจจุบันองค์ที่ยี่สิบของเราล่ะท่านพูดว่า คนที่ มีผู้ช่วยเหลือเอ่อมีคน ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น ถือว่าเป็นคนมีบุญแต่ถ้าเราเป็นคนที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเราเป็นคนที่มีบุญมากกว่าในความหมายของท่านการที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้แสดงว่าเราต้องมีมากนะคะมีมากพอถึงสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้หรือว่ามีในส่วนที่พอดีกับเราที่เกินจากเราเราสามารถแบ่งให้คนอื่นได้อันนี้ในความหมายของ พระอาจารย์ท่านทุกท่านก็คือความหมายว่าเรานั้นมี มีมากกว่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้เราถึงสามารถแบ่งปันคนอื่นได้เห็นไหมคะในความหมายท่านก็คือเรามีมากอะเรามีเยอะเยอะจนเราแบ่งปันคนอื่นได้อันนี้แบ่งปันในทุกรูปแบบนะคะไม่ใช่แค่ว่าต้องมีเงินอย่างเดียว เรามีร่างกายที่สมบูรณ์ก็สามารถแบ่งปันเรื่องของกำลังกายกำลังใจ บางคนมีองค์ความรู้ก็แบ่งปันในเรื่องขององค์ความรู้ให้ ความคิดให้แง่คิดเป็นที่ปรึกษาให้ทัศนคติที่ดีนะคะสอนผู้คนให้ความรู้แม้ตัวเองจะไม่มีเงินเนาะแต่ให้ความรู้นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ให้อันนี้ต้องบอกเลยว่าจิตตั้งใช่ว่าติดจิตตั้งต้นเดิมแท้ เอ่อเป็นเทวดามาเกิด <laughs> อันนี้ค่อนข้างชัดเจนในศาสนาพุทธนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เป็นคนมีบุญอย่างเงี้ยโดยพื้นฐานจะไม่เป็นคนที่อยากช่วยเหลือคนอื่นจะไม่เป็นคนที่อยากแบ่งปันคนอื่นเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าถ้าเราเห็นตัวเองเป็นแบบนี้ก็คือชอบทำบุญชอบสวดมนต์ชอบแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นชอบ คิดพูดทำแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆให้คุณปักหมุดตัวคุณเองได้เลยว่าคุณเป็นเทวดามาเกิดแน่นอนจิตจิตดั้งเดิมแท้ของเรานะคะ เป็นเทวดาจากสวงสวรรค์แล้วมาเกิดในร่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาจิตภายในที่เป็นเทวดาของเรานะคะแล้วก็บวกกับร่างกายนี้ที่สามารถทำอะไรมากกว่าเดิมได้ไปทำประโยชน์ให้กับตัวเองไปทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็โฟกัสเรื่องความมั่งคั่งแบบที่ครูบอกนั่นแหละค่ะว่า ถ้าเราคิดจากภายในว่า ถ้าเราเป็นเทวดามาเกิดเนาะเทวดามาเกิดแสดงว่าทรัพย์สมบัติของเรามันมีเยอะ อยู่แล้วนะคะในใช้คำว่าของเก่า ของเก่าเราก็สร้างปัจจุบันเพิ่มอันนี้หลวงตาม้าบอกว่า คนที่ถูกรางวัลปัจจุบันเนี่ยในวันนี้ท่านบอกว่าเพราะอดีตเคยทำมาก่อนนะคะอดีตเคยทำมาก่อนคนที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลเพราะปัจจุบันมันดึงอดีตเข้าใจไหมคะปัจจุบันมันดึงอดีตเพราะอดีตเคยสร้างบุญสร้างกุศลมาพอปัจจุบันก็สร้างต่อใช่ไหมคะก็สร้างต่อแล้วก็เสี่ยงโชคไปด้วยท่านบอกว่า เหตุและผลมันดึงปัจจุบันมันดึงอดีตถ้าอดีตเราเคยทำมาคนที่ถูกบ่อยๆถูกแล้วถูกอีกถูกแล้วถูกอีกก็เป็นเพราะแบบนี้แต่ถ้าคนที่ซื้อเหมือนกันทำเหมือนกันแต่อดีตไม่เคยมีมาเพราะปัจจุบันมันดึงอดีตนะคะปัจจุบันดึงอดีตถ้าอดีตไม่เคยทำมาซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ถูกอยู่ดี เพราะฉะนั้นทางแก้ไขอันนี้หลวงตาม้าบอกนะคะทางแก้ไขก็คือทำวันนี้ให้มันกลายเป็นอดีตสมมติว่าทำวันนี้ไปสักหนึ่งร้อยวันใช่ไหมคะวันนี้ทำวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ร้อย สมมติวันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนาะหนึ่งร้อยหนึ่งแสดงว่าอดีตที่เราทำก็คือหนึ่งร้อยวันตอนที่เราทำตอนปัจจุบันเนาะทุกวันวันนี้เพิ่มขึ้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นับไปนับไปจนร้อยวันวันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งวันแสดงว่า หนึ่งร้อยวันตอนอดีตเราอะเราได้สร้างเรื่องราวดีๆแล้วเพราะฉะนั้น หลวงตาเลยบอกว่างั้นก็ยืมอดีตมาใช้ได้เลยถ้าคุณจะเสี่ยงโชคก็คือเรามีอดีตที่ดีตั้งหนึ่งร้อยวันในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความมั่งคั่งสร้างเรื่องโชคดีต่างๆถ้าวันนี้เราเสี่ยงโชคนะคะ เราก็เอาบุญไอ้หนึ่งร้อยวันนั่นแหละดึงมาใช้ได้อันนี้หลวงตาบอกนะคะไม่ใช่ครูบอกนะ หลวงตาบอก แล้วที่หลวงตาย้ำเสมอก็คือ ศาสนาพุทธเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ ถ้าคุณไม่เชื่อครูก็ลองเอาไปทำเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะนับไปจนหนึ่งร้อยวันเนาะแล้วคุณจะมีอดีตที่ดีหนึ่งร้อยวันแล้วก็วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งวันนะคะคุณก็ลองไปทำอย่างที่ครูบอกพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่ากรรมดีส่งผลจริงหรือเปล่านะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะเรื่องของ คีย์เรื่องความมั่งคั่งให้คิดว่าเราเป็นเทพเป็นเทวดานะคะจิตภายในของเราสามารถเนรมิตทุกสิ่งได้ให้เราเปลี่ยนภายในของเราให้เป็นแบบนี้ถ้าภายในของคุณความรู้สึกของคุณก็คือคุณมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะรู้สึกจริงๆนะให้คุณรู้สึกจริงๆนะห้ามมีความคิดแย้งงองแงงงองแงงไม่เอาต้องบอกว่าเราเป็นเทวดามาเกิดเราเป็นเทพเจ้ามาเกิดเพราะฉะนั้นเทวดากับเทพเจ้าความลำบากในชีวิตมีไหมไม่มีความทุกข์ยากมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเทพเทวดาความทุกข์ยากในชีวิตของเราต้องไม่มีอันนี้ความคิดเราต้องเปลี่ยนแบบนี้ความลำบากในชีวิตต้องมีไหมต้องไม่มีชีวิตของเทวดาชีวิตของเทพเจ้าต้อง เสกได้ ง่ายๆดีๆสบายๆสามารถ ทำอะไรบนโลกนี้แบบสนุกสนานแล้วก็อย่างมีความสุขอันเนี้ย ใช้คำว่า อันนี้ฟังมาจากของอาจารย์บัณฑิตเนาะอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี ท่านก็พูดเรื่องกฎนี่แหละถ้าเราว่าจริงๆอ่ะทุกอย่างมันมาจากความรู้สึกเป็นอันดับแรกความรู้สึกของเราถ้าเรารู้สึกเหมือนที่ครูบอกว่า มั่งคั่งมหาศาลจริงๆคุณมีเยอะจริงๆในความรู้สึกนะคะ ความลำบากในชีวิต ดั่งเทพเจ้าชีวิตต้องไม่ลำบากนะคะถ้ามีก็มีนิดหน่อยก็พอพอให้ชีวิตมีสีสันนะคะแล้วก็ความยุ่งยากในชีวิตไม่ควรจะมีเพราะ ชีวิตเราเราเป็นเทพเจ้ามาเกิดในร่างมนุษย์นี้นะคะเป็นเทพเจ้ามาเกิดในร่างมนุษย์เพราะฉะนั้น จิตภายในของเราก็คือจิตเทพจิตของเทวดาต้อง ทำดีมากกว่าเดิมคิดดีมากกว่าเดิมแล้ว ใช่แล้วค่ะเมื่อไหร่ที่เราคิดแบบนั้นสมองภายในเป็นแบบนั้นไอ้ความคิดภายในเป็นแบบนั้นโลกภายในของเราเป็นแบบนั้นสมองนะคะสมองมันก็จะหลั่งสารและมันก็จะขยายใช้คำว่า เส้นประสาทนะคะบางคนบอกว่าพอเราอายุเยอะรอยหยักในสมองมันไม่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แต่เส้นประสาท ในสมองเรามันขยายได้นะคะเส้นที่เป็นเส้น positive เส้นที่มันเกี่ยวกับ ใช้คำว่าเส้นที่มันเกี่ยวกับความคิดบวกนะคะมันจะแตกแขนงออกแล้วขาที่มันหยั่งกับเส้นประสาทเราน่ะมันจะขยายเติบโตแล้วแขนของมันนะคะมันจะยื่นออกไปเพื่อไปหาเพื่อนที่อยู่ในเส้นประสาทของเราอ่ะที่เป็นบวกเหมือนกันนะคะบวกกับบวกมันจะไปดึงกันยิ่งเราเป็นคนที่คิดบวกได้มากเท่าไหร่เส้นประสาทในสมองของเรามันยิ่งขยายมากขึ้นแล้วใช้ว่าความฉลาดมันมาจากเส้นประสาทโยงใยเหล่านี้นะคะรอยหยักเราอาจจะไม่เพิ่มแต่เส้นประสาทภายในที่มันเชื่อมประจุไฟฟ้าในสมองของเราอ่ะมันเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลาอันเนี้ยวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์มาจาก พระ ที่ท่านนั่งสมาธิมานานนะคะก็คือจิตใจสงบสามารถปรับไปอยู่ในคลื่นแห่งความ ใช้ว่าเป็นสมาธิขั้นสูงแล้วเส้นประสาทที่เขาเห็นก็คือคลื่นเส้นประสาทที่เขาบอกเนี่ยแหละค่ะว่าพอเป็นสมาธิซึ่งส่วนใหญ่เป็น positive thinking นะคะความคิดเชิงบวกมากๆเนาะ เส้นประสาทเหล่านี้ เส้นใหญ่ เส้นหนาแล้วก็มันมีการแตกแขนงของเส้นออกไปอีกเยอะแยะมากมายนะคะใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไป search Google นะคะหาเรื่องของเส้นใยประสาท นะคะศึกษาเพิ่มเติมได้ว่าวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์ได้แล้วจริงๆเรื่องของการที่เราคิดบวก ความคิดของเราเปลี่ยนความคิดของเรา โครงสร้างในสมองของเรามันก็เปลี่ยนไปนะคะเส้นใยประสาทเรามันก็เปลี่ยนไปเมื่อมันเปลี่ยนไปสมอง การทำงานมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามเพราะว่าความคิดดี เส้นใยประสาทในส่วนดีมันขยายมากขึ้นสมองมันก็ต้อง ทำงานในส่วนดีเพิ่มมากขึ้นเมื่อสมองเราทำงานในด้านดีมากขึ้นคลื่นที่มันปล่อยออกมานะคะคลื่นสมองที่ปล่อยออกมาสู่ร่างกายของเราก็จะเป็นคลื่นพลังงานที่ดีแล้วเวลาคุณไปส่องกับเครื่องที่มันสามารถวัด รังสีร่างกายหรือเครื่องที่ ที่เราเห็นเรื่องวัดความร้อนเนาะอุณหภูมิความร้อนในร่างกายเราจะเห็นเลยว่าคลื่นของเรามันจะเปลี่ยนไปด้วยเนาะเออช่วงที่โควิดเนี่ยแหละค่ะมันจะมี เครื่องที่เขาวัดอุณหภูมิเนาะถ้าตัวเราสีแดงเยอะนะคะอุณหภูมิเกินสามสิบเอ็ดองศาเนี่ยตัวเรามันจะเป็นคลื่นสีแดงเพราะคลื่นความร้อนมันสูงนะคะแต่เมื่อไหร่ตัวเราเย็นมันจะเป็นคลื่นสีฟ้า แล้วถ้าเกิดคุณทำแบบนี้แล้วลองไปเข้าเครื่องเหล่านี้ดูพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่า ถ้าเราเป็นคนใจเย็นเป็นคนที่คิดบวกมากขึ้นเวลาเราเข้าเครื่องเหล่านี้ ตัวเราจะเป็นคลื่นสีฟ้ามากกว่าหรือจะเป็นคลื่นสีแดงมากกว่าหรือบางคนใช้คำว่า ดื้อหน่อยรั้นหน่อยนะคะพิสูจน์อย่างที่ครูบอกก็คือลองตอนอารมณ์โกรธๆเนาะถ้าสมมติคนที่ ใช้ว่ารู้จุดที่สามารถอยากไปพิสูจน์เรื่องนี้ ลองอารมณ์โกรธแล้วเข้าเครื่องนี้ดูว่าคลื่น ในตัวเรามันจะเป็นสีไหนกับตอนที่อารมณ์ดีๆความสุขสุดๆแล้วลองเข้าเครื่องนี้ดูว่าร่างกายของคุณจะมีสีไหนลองไปพิสูจน์ดูนะคะเพราะว่า อุปกรณ์เทคโนโลยีทางการแพทย์ปัจจุบันสามารถยืนยันแนวความคิดทางพุทธของเราแบบนี้ได้แล้วเนาะ สำหรับวันนี้ครูเต่าคงแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณคุณนุดีขอบคุณพี่ป้อมนะคะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ สำหรับใครที่ ข้องใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ อยากเข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดมากกว่าเดิมอยากเข้าใจความเป็นตัวตนของเรามากกว่าเดิมหรือเป็น อยากจะปรับเปลี่ยนทัศนคติตัวเองนะคะแล้วยังมีข้อสงสัยเนาะสามารถ เข้ามาถามคำถามครูได้ทิ้งคำถามไว้ได้ใต้ ใต้ไลฟ์หรือใต้ <laughs> หรือใต้วิดีโอนี้นะคะหรือบางคนสงสัย มากกว่านั้นเนาะ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ถ้าหาแล้วรู้สึกยังไม่โอเคอยากคุยกับครูก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะมีเบอร์อยู่ในเพจอยู่เนาะมีเบอร์อยู่ในเพจหรือว่าทัก เป็น ข้อความมาก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณนุดีสำหรับวันนี้คงฝากทุกคน ไว้เพียงแค่นี้เนาะข้อมูลดีๆสำหรับไลฟ์หน้าเรามาดูว่าครูจะมีข้อมูลดีๆเพื่อให้เราเอาไปพัฒนาตัวเองได้ง่ายๆแบบไหนบ้างนะคะอย่าลืมรับชมรับฟังสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้า <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ